สวัสดีเยนเดเรสคุงภาค อะไรก็ไม่รู้นะ ตอนที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ โอเค ก็ น้องๆนะฮะไม่ได้ขอหรือว่าขอก็ไม่รู้นะฮะไม่ได้อ่านนะฮะ ว่า จะให้สร้างบ้านหรือเปล่า ก็เลยสร้างเลยนะฮะ ซึ่งจะบอกอย่างหนึ่งนะฮะในเกมเนี้ยเซิร์ฟนี้นะฮะมีการอัปเดตใหม่นะฮะของคนสร้างนะเขาได้ เนี่ยเห็นไหมมีบันไดมีอะไรสร้างสวยแล้วตรงนั้นเขาก็สร้างให้มันดูดีขึ้นเนาะ แล้วมันจะมีโหมดคุกนะฮะแล้วก็หัวหน้าที่ดูแลในเมืองนี้นะฮะ นั่นแหละ มันมีโหมดคุกให้เราเล่นด้วยนะแต่ว่าพี่ยันยังไม่เคยเล่นเลย เนี่ย มีของ อะไรพวกใส่ชุดกับสีส้มหนังแบบนี้ ก็ ตามใจเขาอะเนาะ โอเค ก็ยังสร้างบ้านไม่ค่อยเสร็จเลยนะยังไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปจะสร้างให้สวยกว่านี้เลยนะ เนี่ยคร่าวๆก่อนนะเนี่ย การตกแต่งให้เป็นประโยชน์ยังไงทุกคนก็ น่าจะรู้ดีนะว่าวิธีการตกแต่งบ้านเนี่ย ทุกคนก็มีการตกแต่งตามสไตล์ตัวเองแล้วใช่ไหม แต่นี่พี่ยังจะตกแต่งแบบนี้นะ ขอทุบตรงนี้ก็ได้ ก็ นะ จะเอา ทุกคนก็จะใช้แบบเป็น ไอ้พวกหินอย่างนี้ต่อไปนะแต่ว่าพี่ยันเนี่ยจะใช้เป็นเตาเผาต่อไปนะ ต่อให้มันขึ้นไปไม่ต้องสูงมาก เนี่ย เหลือก็ตรงนี้เหลือก็ ใส่ต่อเข้าไปนะฮะ ตรงนี้ก็ขุดเป็น ทางช่องเนาะ นอนนอน โอเค เช้าแล้วนะคะก็ ตรงนี้เนี่ยจะเอา เป็นใส่กระจกเนาะ แล้วส่วน Ender Pearl ทุกคนอาจจะคิดว่าเอามาจากไหนอะเสกใช่ไหม ก็ไปแบบ ฆ่า Enderman มาเพราะ Enderman เนี่ยมัน มา อยู่ตรงแบบใน นอกบ้านนะก็เลยแบบคิดว่าจะฆ่าทิ้งเลยนะ เนี่ยก็เลยมัน drop มาให้เลย ยอดใช่ปะล่ะ กระจกบานเดียวโคตรเท่ เดี๋ยวไปขุดทรายกันเลยนะฮะ ซึ่งบ้านเราก็อยู่ใกล้มหาสมุทรอินเดียนะ มันชื่อมหาสมุทรอินเดียนั่นแหละ เพราะว่าเจ้าของตั้งชื่อโคตรแบบ อะไรก็ไม่รู้ไม่อยากพูดโอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นชายหาดกันเลยนะฮะ เฮ้ย น้ำไม่ไหล เฮ้ย น้ำไม่ไหล ไม่กันไฟสิ น้ำไม่ไหลละ เอ๊ะ เอ๊ะ โอเค โอเค รอ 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 เนี่ย วิธีจะสอนตูน ยันนะฮะ จะสอนวิธีการแบบใส่กระจกนะฮะ ทุกคนอาจจะวางแบบไปเต็มแพอย่างนี้เลยใช่ไหม แต่ว่ามันจะเสียดายนะ ก็เลยจะไม่วางให้ดูนะฮะ มันจะแบบเป็นกระจกเต็มแผ่เลยแบบ เนี่ย อย่างเช่นเนี้ย เป็นกระจกเต็มแผ่นเลย เวลาเดินไปก็เดินได้แค่บล็อกเดียวอย่างนี้นะฮะ แต่เราจะไม่ทำอย่างนั้นนะฮะ เราจะใช้ แบบประหยัดนะฮะ เนี่ย มันมีอยู่6อันแล้วกันนะฮะ เอามา6อัน โอเค ไอ้นี้ก็แบบ เอามาทดลอง โอเค เนี่ย ทุกคนอาจจะคิดเรื่องนี้นะฮะ แล้วก็วางไปปุ๊บ เนี่ย มันก็จะเป็นกระจกเต็มบานอย่างนี้เลย เดินไปก็เดินได้แค่นี้นะฮะ แต่เราจะไม่ใช้นะฮะ เราทุกคนอาจจะวางพี่แชมป์ก็วางไปอย่างนี้เลย เราจะใช้แบบ เนี่ย จาก6อันนะฮะ เอาไปตีแผ่เป็นแบบนี้ เนี่ย จาก6อันกลายเป็น16อัน ลองคิดดู แล้วมันจะเป็นแบบกระจกบางไง เนี่ย เดินก็จะเดินได้เยอะนะฮะ แล้วมันจะบางมากด้วยนะ ดีด้วย แถมแบบประหยัดกระจกนะฮะ พี่แชมป์อาจจะยังไม่รู้หรือว่ารู้แล้วก็ไม่รู้นะฮะ ก็บอกไปอย่างเงี้ยเผื่อพี่แชมป์ดูไง โอเค เห็นไหมเหลือแค่นิดเดียวแล้ว โอ้ ไม่ก็ทัน จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ ดีมากเลย เนี่ยเหลือไว้ให้เราเล่นไม่ใช่ละเดี๋ยวจะไปสร้างข้างบนอีกนะฮะวันนี้คลิปนี้จะสร้างบ้าน ส่วนกระจกไอ้เหลือๆเนี่ยทุกคนบางคนก็จะเป็นมาเป็นขวดนะฮะเนี่ยสามารถทำขวดได้ เอ้ยคลิปหายแล้วเราจะคราฟมาทำไมโอเคเผื่อปรุงยาปรุงยงปรุงยาอย่างเงี้ย ไม้จะหมดอ่ะงั้นขออนุญาตตัดคลิปตัดไม้เลยนะคะ โอเคไปแบบตัดไม้มาเยอะพอสมควรแล้วนะคะก็มาแปะแปะ ไม้โคตรเหนื่อยไปตัดนู่นอ่ะ เนี่ยข้ามภูเขาไปทางโน้นอ่ะ แล้วมันมีแบบ อะไรอีกเยอะเลยอ่ะ ก็เลยไปตัดมา เดี๋ยวจะสร้างอีกชั้นหนึ่งนะฮะแล้วก็อีกชั้นหนึ่งนะฮะแล้วก็อีกชั้นหนึ่งอีกชั้นหนึ่ง โคตรเยอะเลย ใครที่ไม่เล่นไมน์คราฟไม่เป็นเราจะมาสอนเล่นด้วยนะฮะ โอเค โอ้จะทุบทำ เฮ้ย เหลือสี่ นี่เป็นไง ยอด โอ้ย เออ กระดึบกระดึบ โอ้โห ต่อมาอีกชั้นแล้วเหรอ พอแล้วมั้ง เออ ต่ออีกชั้นก็ดี จึ๊บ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  อุ้ย ไม่หล่น <laughs> เอ้า อีกแล้วเหรอ คนโง่นะเขาจะต่อแบบนี้ ไม่ได้ด่า อุ้ย เชี่ยเจ็บโคตร ต่อขึ้นมาแบบนี้เลย กึบกระดึบกระดึบกระดึบ ไม้หมด ไม่หมด เรารวยแล้ว เก็บเก็บเก็บ คนให้ทายสุดนะแบบน้องๆนะว่าใครที่แบบรู้จักคนนักแคสเกมทั่วไปนะคะนักแคสเกมใดเล่นมินิเกมเก่งสุด ถ่าย3 วิ ก็พี่แชมป์ไงฮะเออใช่ พี่แชมป์เล่นมินิเกมเก่งนะ บางครั้งก็ชอบเล่นมินิเกมไมน์คราฟอะเออ ใช่ไหม เวลาใกล้หมดแล้วต้องรีบสร้างนะ ถ้าเวลาหมดเนี่ยทุกคนน่าจะรู้ว่าพี่ยังจะลงไม่ได้ ไม่ได้หมายถึงลงนี้นะ ลงคลิปนะ เอ๊ะเดี๋ยวเราเอาท็อตมาหรือเปล่า เออเดี๋ยวในบ้าน monster รีบสร้างท็อตเร็วเร็วเร็ว อ่ะค่อยมาสร้างหลังคาก็ได้ปักนี้ไม่ต้องปัก ข้างล่าง monster เยอะ สองดวง นอนเลย
มานั่งทักขายเลย
แม่เรียกเป็นลงทุกคน สักครู่นะคะท่านแม่ ใกล้จะหมดเวลาแล้ว อัดไปนั่งพักไป อัดอยู่ โอเค นี่เป็นไง ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะว่า เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราอย่างเงี้ย มันจะเป็นการค้าทุกคนอาจจะงงนะ พี่เกอร์ทำได้ไง ทำเงี้ยเหรอ ไม่ใช่นะแต่ว่า อุ๊ย อุ๊ย เตี้ย มันจะพังประตูเข้ามา ล็อก เนี่ยต้องทำอย่างนี้นะคะ มันถึงจะทำได้ ทุบปาก ขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะคะ เพราะว่าแบบใครชอบอย่าลืมกดไลค์ แล้วก็แชร์ Subscribe นะคะ บ๊ายบาย